สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด วิษณุเผยชัดทักษิณมีสิทธิ์ลดโทษได้อีกในวโรกาสสำคัญเมื่อวันที่ 2 กันยายนนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมยืนยันว่าไม่เคยให้ความเห็นว่านายทักษิณชินวัตรไม่สามารถลดหย่อนโทษได้อีกจากที่ได้รับพระราชทานอภัยลดโทษจาก 8 ปีเป็น 1 ปีเพียงแต่ให้ความเห็นว่าการพระราชทานอภัยลดโทษถือเป็นพระราชอำนาจเด็ดขาดเท่านั้นนายวิษณุเครืองามได้มีการออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวว่าเมื่อมีพระราชทานอภัยลดโทษนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีแล้วขั้นตอนหลังจากนี้ก็จะดำเนินการตามปกติเหมือนกับนักโทษทั่วไปเมื่อนายทักษิณหายป่วยก็กลับเข้าเรือนจำถ้าอาการป่วยไม่ดีขึ้นก็ต้องรักษาตัวต่อไปนายทักษิณขณะนี้ถือเป็นนักโทษที่ถูกจำคุก1ปีซึ่งนักโทษจำคุก1ปีคนอื่นได้รับสิทธิประโยชน์อย่างไรนายทักษิณก็จะได้รับสิทธิประโยชน์เช่นนั้นรวมถึงการได้รับการลดหย่อนโทษเมื่อถึงเวลาลดหย่อนโทษทั่วประเทศถ้ามีการลดก็จะได้สิทธิเหมือนกับนักโทษคนอื่นๆยังลดโทษได้อีกแต่จะลดไหมไม่รู้บางคนคาดหมายว่าวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันพ่อแห่งชาติอาจลดได้อีกขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews ขอบคุณค่ะ